สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ติ๊กบัส family ค่ะ มื้อนี้มาแพ็คของอยู่ออฟฟิศค่ะ หมู่บ้านนั้น พราวชาร์มมิ่งเพิ่นจัดโปรพี่น้อง จัดโปรวันสุดท้าย มื้อนี้ก็เบิดโปรแล้วเนาะ แต่ว่าเป็นมื้อสุดท้ายก็เลย
สวัสดีค่ะ
ของขาย น้องพลอย
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ป่ามันนาค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวเวลา
เป็น
กำลังเร่งแพ็คของ
ธุรกิจครอบครัว
ย่านว่าทันทรงพี่น้อง
ฝ่าออเดอร์หลาย
ขอติดเล็ก
ทำงานทั้งครอบครัว
ตก
นี่
ไปบ้านไปหนึ่ง
ปิดเทอมก็ต้องใส่ได้ย้อนตัวปิดเทอม
ดาราหน่อย ดาราหน่อย
อันน่ะ
สวัสดีค่ะ ช่องน้องพลอยแม่เพนค่ะ
นี่ เจอกล้องหนูต้องฝากช่องเลยใช่ไหม
<laughs> บ่ได้เลย
ฮะ
ค่ะ
แม่กินไม่ได้ซื้อตัวครั้งที่สองมันเปิดแล้วเด้อ ไลฟ์สดครั้งที่ 12เปิดแล้ว
แมนไลฟ์สดครั้งที่ 12วันที่12
ไปซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าชมได้
โว้ย มันแม่นสิบอกเลขบ่ไลฟ์สดวันที่12แล้วก็ครั้งที่12วันที่ 1วันที่ 1แต่ว่าคลิปนี้ข่อยสิลงหลังวันที่1อยู่ติ
ไม่ว่า ไม่บ้าน ไม่บ้านกับเศร้าอยู่
ฮะ
ไม่บ้านเศร้าอยู่พอดี
เออ
วันที่12
อัน พี่ดาบิดาเดะเพิ่นยังว่าอยู่ อันไลฟ์สดครั้งที่12วันเกิดวันที่12แล้วก็อันคุยบันฟินแลนด์อายุ21บ่
ซื้อแล้วจอย
12 12แต่ว่าคลิปนี้สิลงวันที่หลังวันที่1
เออพอดีแล้วลุงไว้มานำกันจัง
แต่ว่าทายวันที่1รอลุ้นหวย
ตอนนี้กับเวลาเที่ยงแล้วเนาะรุ่นหวยไปนำ
คุณ พาพี่พาน้องไปจอบเบิ่งเงิน
ฮะ สินค้าตัวใหม่เพิ่นบ่ทันได้เปิดโตนะพี่น้อง รอบอสเพิ่นเปิดโตนะคะ ค่อยสั่ง
เลขสาม ฮะ ขาดยังนี่ เลขสามเหรอ เลขสามมัน
สาม นับด้วยสาม
เลขสามเหรอ
สามตั้ง
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งอัน
ตั้งไงตั้งไงสองรวมกันแล้ว
คู่จิ้นเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดอิหยังกันอยู่เนาะค่ะ เดี๋ยวสิพาไปถ่าย
กินข้าวครับ
หนุ่มสาวสองคนนี้ทำอะไรกัน
มันเยอะเสียงข้างบ้าน
ได้หยังมาฝากไอ้ตุ้ยน้องเคส เอาบ่ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้ เอาห้าเปิดบ่โอ้ไปมอบตัวซื่อๆบ่
ห่วย กำลังกินข้าวคิดซื้อคลิปอยู่ไหน
สิไปกันเฮ็ดท่อนเห็นอิหยังอีกรอติดตามอยู่เด้ขนาดอยู่บ้านเดียวกันยังรอติดตามอยู่
รอติดตามเลยครับ อีหลีบ่
ห่วยก็เบิ่งแล้วเนาะเบิ่งทุกคลิป
เอ้ย นี่แต่คนขาเบิ่งคลิป นี่แต่คนขาเบิ่งคลิป
เอาช่วงนี้กำลังฮิตเนาะ แต่เห็นสุกันซุมื้อก็ยังอันถาเบิ่งอยู่เด้ ว่าสิเฮ็ดคอนเทนต์อิหยังกันมื้อนี้นะ
รอเบิ่งครับผมเดี๋ยวลงมื้อนี้ลงคลิปไปเบิ่ง
ว่าตอนมื้อนั้นถ่ายนำหน่อยๆนั่นคนก็ยังเบิ่งอันแน่นช่องของเอ้ยยังเบิ่งหลายอยู่
คนเบิ่งหลายเลยบ่
แม่น มัน 20,000 กว่าแล้วติ
นี่คลิปหนึงไอ้นี้ไปถ่ายผมนั่งกินข้าวน้องคนเบิ่ง40,000กว่า
แม่นเออกินก็เห็นคือกัน ไผไทยสองคนนี้มียอดวิวหลาย
ช่วงนี้กล้องก็สิหลายแน่หน่อย
กำลังฮิตบ่แม่นสิแซงอนิตาแล้วบ่
แต่ว่า
สิไปถ่ายคลิปบ่
ฮะ
สิไปถ่ายคลิปบ่
พอแล้ว
ถ่ายแล้วครับ
เอ้าไผนั่น แอบซองแอบซองมีคนแอบซอง
ยังเหรอ เบิ่งหน้าตุ้ยบ่
ไปซองเบิ่งหน้าถ่ายคลิป
เป็นหน้าได้นี่นะ
วันนี้ก็จะรกรุงรังนิดนึงนะคะเพราะว่า รื้อของมาแพ็ค นี่ค่ะพี่น้อง ขนาดของส่วนหนึ่งไปอยู่ในห้องเก็บของในห้องโกดังหมดได้พี่น้อง
ยัง ยังสามเลยบอก พ่อเรามองยังสอง
ยังเหลือหลาย มองนี้ก็จะเป็นหมองแพ็คของนะคะ โอ้ยบริษัทพาวชัมมิ่งจะออกกี่กล่องคะวันนี้
ออเดอร์800เลย
ออเดอร์800เลย
ออเดอร์ 112
ออเดอ ร์พราวชัมมิ่งวันนี้ออก800กว่ากล่องนะคะพี่น้อง
ยังสองเลยบอก
ไผสั่งพาวชัมมิ่งก็รอรับนะคะออเดอร์กำลังแพ็คจัดส่งค่ะ
บ่เออเล็ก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 
นี่พราวชัมมิ่ง สมคำลำลือพี่น้องขี้ไม่ออกบอกแพรวพราวสันเพิ่นว่า
ยังสามวัน
นะ
อย่ามาจะคำนี้
อุ้ยสต็อกอันเพิ่นสต็อกของเมื่อนั่น
ใกล้จะเวลาแล้วนี่
ห้อมจะเบิดอีกล่ะ เมื่อนั้นก็มาส่งสองคันรถ ใกล้จะหมดอีกแล้ว
เดี๋ยวเพิ่นสิจัดโปรอีกอยู่เดือนนานล่ะ
โอ้รอโป
รอค่อย
รนะคะพราวชัมมิ่งสิ้นเดือน
ยังสามมันบ่เนี่ย
นี้มีโปรเด็ดนะคะพราวชัมมิ่ง มือก้อนนี้ครับจะจัดโปรกาแฟ โทรศัพท์นอกค่ะพี่น้องล่าสุด ดีเด้ที่ข่อยยังมีโทรศัพท์ไปแต่ถ่ายคลิปอยู่ บัตรนาริตาไหลเพิ่นก็เปิดให้จองซื้อแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อใครสนใจก็ ยังก็
ไลฟ์สดครั้งที่ 12
เขาไปซื้อในไสก็ในไลน์เนาะในไลน์แอด
แมนเพจ
เพจบ่เพจ
ทักเพจซื้อตั๋วนาริตะไลฟ์
อืม
มันจะมีเพจพิมพ์เข้าไปเลยว่าซื้อตั๋ว
อืม ไผ สิเบิ่งกะฟ้าวซื้อไว้เด้อพี่น้องเด้อสิไปซื้อมื้ออั่นงานบ่ได้เด้พี่น้องสิบ่ทันเขาดึงเขากลุ่มบ่ทันเนาะค่ะ
หมายว่าแม่เพิ่นคิดเร็วอยู่บ่เพิ่นสิได้อันนั้น
ฮะ
จัดงานมันเอาเค้กได้มากิน
เพราะว่า รอบก่อนนี่
ข้าว
เทิงจองเทิงอัน ไหลเนาะผู้เบิ่งบ่ทันก็ บ่ได้เบิ่งก็ได้เบิ่งย้อนหลังจั่งซี้
แม่นก็บอกว่าผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วก็
อืม
สั่งซื้อได้เลยพี่น้องคลิปนี้ออกแล้วก็สั่งซื้อได้เลยเพราะว่าเป็นไหน อีกเก็บมืออีก
อีก
10กว่ามือนึง
11มื้อ
ซื้อโลด จังไดก็ได้เขาอยู่แล้วซื้อไว้แต่เนิ่นๆก็ขอให้
ก็สิมีเวลา10 มื้อ
FC ทุกคนที่เบิ่งคลิปนี้แล้วนะคะโอ้บ่แม่นเด้มันต้องจังไดล่ะ ขอให้อัน FC ที่เบิ่งคลิปนี้ ก็เพิ่นจะมาเบิ่งเพิ่นจะต้องถือเลขเด้เจ้าถือเลขแม่นบ่เจ้าถือเลข
ถ้าถึงเลขวันที่1 แล้วก็มาคอมเมนต์ในคลิปนี้เด้อค่ะ
ซื้อโลด แมนแมน ซื้อตั๋วโหลด100 บาทชมความอลังการแน่นอน
เออ เพิ่นมีเซอร์ไพรส์อั่นบ่แม่นอั่น
นาริตะไลฟ์ครั้งที่12
เซอร์ไพรส์บ่แม่นสิเท่าใดก็เซอร์ไพรส์3อิหยังก็เพิ่นเอิ้น
หลายก็หัน มากกว่า3รายการแต่ยังวะ
อันนี้ก็จะเป็นเบื้องหลังหลังจากเป็นดารามาแล้วนะคะเนาะเบื้องหลังของดาราแม่ลูกนะคะ
อันนี้งานหลักได้นี่งานหลักก็ย้อนว่าแพ็คของซูมือแต่งโต เทาๆก็เลยถือตาต้องใจนะลูกเนาะเอาบ่น้องอย่าเล่นอย่าเล่น อย่าเล่นจ้า
ทุกวันนี้แม่ลูกก็กลับมาทำงานเหมือนเดิมหลังจากไปถ่าย
สกปรกสกปรก
MV เสร็จ
ใช่เอ็มพี่กันเป็นงานอันนั้นเนาะงานเปิดตัวดาราแหม
รออีกรองานใหม่ มีงานถ่าย จุกเพลง
สาธุขอให้งานเขามาปังๆรัวๆนะคะกะได้จากอัน FC นี่ล่ะ FC มันติดตามเพิ่นเบิ่งเข้ามา
แต่เพลงแรกก็ทะลุแล้วล้านแตกไปแล้วเพิ่นก็สิบ่เอาเพลงที่สองอยู่บ่
โอ้ยกะจังว่านั่นล่ะมันจะสิมีเขาบทบาทด้วยเนาะบทบาทให้มันวะ ไหน
ดูพวกดู
ใครอยากกันได้ดาราช้างบดน้ำตานะคะพี่น้องกะ
ติดต่อมาเด้อ
ติดต่อมานะคะ
กำลังอัน
ช่องน้องพลอยแม่เพน
จะได้ตั้งค่าตัวได้ป่ะ เอาที่สีหัวเสีย
แสดงซีรีส์บ่เฮา
ฮะ
แสดงซีรีส์
เอาเวลาก่อนบ่ หาเวลาว่างอยากแสดงอยากเฮ็ดอยู่เด้แต่ว่ามัน
เวลาว่างอัน เวลาพังอันแพ็คของกับมือละ ชั่วโมง2 ชั่วโมงพี่น้อง หลังจาก อันนี้ก็
ให้เขาหน้าปลาแล้วไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะถ้าเขาง่ามระว่าง จังเฮ็ด
รอติดตามนะคะพี่น้องเดี๋ยวคิดก่อนว่าเฮาสิแสดงซีรีส์แบบใดแล้วก็ให้เจเพ่นเป็น นางเอก
นี่
<laughs> เกินไวเกินไว
ได้เลขแขก เลข
บอยคิดได้แค่
มานี่มาติดเลขแขกให้แม่นั่น
ส่วนโอ้มันเยอะ
งั้นหนูกินน้ำแข็งก่อน
จ้ะมาเร็ว
ทำงานทำงาน
เดี๋ยวแม่พาไปกินชานมไข่มุกดิ
เสียง
ฮะ
เดี๋ยวนาติ๊กถือเลขนาติ๊กสิพาไปกินซาบู
เดี๋ยวนาติ๊กเลี้ยง
บิงสู้ เราจะกินแล้วเราจะกิน
กันถือเลขเด้
ซื้อหรอบ่นาติ๊กอะ
หมอถืออยู่
ถามนาติ๊กแน่นาติ๊กบ่ซื้อเลยนาติ๊กสิบ่
ไม่สู้ไม่ถูก
เนียนไม่ซื้อไม่ถูกเด้ แต่ว่าซื้อมาได้ก็คือจังบ่ถือเทื่อก็เลยใจออก เออ
อ่ะยิ้มเฉยๆยิ้มเฉย
พลอยโทรศัพท์ให้แม่หน่อย โทรศัพท์ให้แม่หน่อยออเดอร์โทร อ่ะมาติดเลขขายอย่างค่ะใช่
ไปไทยคู่จิน
เป็นบ่
พาไปซองคู่จินข้าวนึง
น้องๆกับขยันดีๆเลยเนาะ
โอ้ยขยันดีๆพี่น้อง
น้องตุ่นน้องตุ๋ยตุ๋ยชาแนลพี่น้องกับอันน้องเคสขยันเฮ็ดคลิป
น้องเคสกับขยันอีหลีน้องตุ้ยกับขยันอีหลี
ขยันคิดคอนเทนต์น่ารัก เป็นกำลังใจ ฮะ อีหยังหนูบ่ทันได้โต
สุดท้ายนี้ก็ฝากพี่น้อง FC เขาไปติดตามช่องเพจติ๊กบัสพาลุยด้วยนะคะแล้วก็ช่องน้องพลอยแม่เพนแล้วก็ช่องบาบางนานะคะอย่าลืมฝาก FC ช่อง YouTube เข้าไปติดตามช่องเพจติ๊กบัสพาลุยด้วยนะคะคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเพียงจำนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ